สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลสรุปอาจารย์ท่านใดเข้ามาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องพิจารณาไว้เป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 สิงหาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งว่าอาจารย์ใดสำนักใดเพิ่นให้เข้ากะ พี่น้องก็ติดตามไว้ถ้าเป็นแนวทางงวดวันที่ 1 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งสรุปเลยเนาะจ้าพี่น้องว่าอาจารย์ใดเพิ่นเข้าแน่เนาะจ้าเนาะ อาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าเนาะ อาจารย์สุริยาเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าวิ่ง 0 ว่าซั่นจ้า เพิ่นให้บนแต่ไปออก 0 ล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ถามหาหลายๆ หมานแน่บ่เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้ถนนสายบางนาตราดเพิ่นก็ให้เข้า 25 คือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง งวดเข้าตรงๆ เลยเนาะจ้า งวดที่แล้ว 92 ออก 29 งวดนี้เพิ่นให้ 25 จ้า ออก 25 ตรงๆ ข้างบนเลยเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางของถนนสายบางนาตราดพี่น้องก็ติดตามไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 สิงหาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้มาตัวค่าว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วให้ 2 ออก 2 ล่างเนาะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า 9 กับ 0 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง 0 ล่างอีกคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าวิ่งบนล่างมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น ออก 0 ล่างคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เลขวิ่งไอ้หม่ำว่าซั่นจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่า 5 กับ 7 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง เข้า 7 บน 7 ล่าง แล้วก็ 5 ข้างเทิงอีกเนาะพี่น้องเนาะ จากแนวทางเลขวิ่งไอ้หม่ำเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เซียนท่าทรายว่าซั่นจ้า เด่นท้ายรางวัลที่ 1 ว่าซั่นจ้า เด่นข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ เด่น 2 ว่าซั่น ออก 25 เนาะจ้าพี่น้อง กะน่าติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เซียนท่าทรายเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า วิ่งสายทหารเพิ่นมาใบแรกเนาะจ้าพี่น้อง ใบมื้อเช้าเพิ่นมาบ่เข้า เพิ่นให้ 8 เนาะจ้าเนาะ งวดวิ่งสายทหารเพิ่นให้มาใบแรก เพิ่นบอกว่าให้ 7 ว่าซั่นพี่น้อง เข้า 7 บน 7 ล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ 7 หลักร้อยแล้วก็ 7 หลักสิบล่างว่าซั่นจ้า จากแนวทางเลขวิ่งสายทหาร อันนี้คือใบแรกที่เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้สายทหารเพิ่นมาสองใบเนาะจ้าพี่น้อง เข้าใบแรกเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นเจ้าสัวว่าซั่นพี่น้อง งวดที่แล้วให้ 2 ออก29 มื้อนี้เพิ่นให้ 7ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเข้า70เนาะจ้ะเนาะก็เลขวิ่งเด่นล่างเจ้าสัวเนาะจ้ะพี่น้องก็เข้าตามเคยเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า บนโดดโดดว่าซั่นบนโดดเดียวของเอ็ดกุ้งเนาะจ้ะพี่น้องให้7ว่าซั่นเข้า7หลักร้อยแล้วก็7หลัก10ล่างเนาะจ้ะพี่น้องก็น่าติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้คนสุรินทร์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้25มาเข้า25ตรงๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดติดตามคนสุรินทร์อยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้อาจารย์อุดมธัญญาหารว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า2ตัวเพิ่นก็ให้62กับ70ออก70ข้างล่างตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกลาล่างว่าซั่นของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ให้มา062ว่าซั่นเข้า0เนาะพี่น้องเนาะเข้า0หลักหน่วยเนาะพี่น้องกะผู้ใดติดตามอาจารย์เอกสิทธิ์อยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้งวดหน้าได้เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดเคอีว่าซั่นจ้าเพิ่นบอกว่าบนว่าซั่น1กับ2มาตัวใดตัวหนึ่งเข้า2เพิ่นก็ขีดเส้นสีขาวๆให้ตัวเด่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางงวดต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ หนุ่มใหญ่บุรีรัมย์ว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า9เนาะพี่น้องหลัก10ล่าง9ว่าซั่นออก หลักหน่วยเนาะจ้ะพี่น้องออก29เนาะจ้ะเนาะงวดนี้เพิ่นก็ว่าหลัก10ล่างว่าซั่นงวดนี้ออกตรงๆพี่น้อง7ว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะ10หน่วยว่าซั่นออก70ล่างเนาะจ้ะพี่น้องกะเข้าของเพิ่นกะน่าติดตามได้เนาะพี่น้องเนาะหนุ่มใหญ่บุรีรัมย์ว่าซั่นเนาะจ้ะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์เต้เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นให้ล่างมาว่าซั่นจ้ะเพิ่นออกบนเนาะพี่น้องเพิ่นให้52ว่าซั่นจ้ะไปออก25ข้างเทิงจ้ะเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของ ย่อว่าซั่นจ้ะย่ออินเตอร์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้55มาล่างผัดไปออกเทิงเนาะพี่น้องเพิ่นให้52ว่าซั่นมันออก25ข้างเทิงเนาะจ้ะพี่น้องก็น่าติดตามมันบ่หลายชุดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของพี่หนวดใจดีล่างว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าให้พี่หนวดใจดีงวดที่แล้วให้29ก็บ่ออกไปออกมาออกข้างล่างว่าซั่นจ้ะงวดนี้ให้52กลับไปออกข้างบนคือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะผู้ใดติดตามพี่หนวดใจดีอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขพี่ใหญ่ว่าซั่นเด่นล่างว่าซั่นพี่น้องไปออกตะกังเทิงเบิดเนาะพี่น้องวิ่ง2ว่าซั่นให้52ออก25ข้างเทิงเนาะจ้ะพี่น้องก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เซียนมาตามนัดว่าซั่น16กรกฎาคมวิ่ง7ว่าซั่นเข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะพี่น้อง7ล่าง70ล่าง7บน725เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้สายวิ่งแรงดีมีพลังว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า ให้ 7 บน 9 ล่างว่าซั่น ออกบนทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า 7 บน 7 ล่างคือเก่าว่าซั่นจ้า งวดนี้เพิ่นว่าเนาะ งวด 16 กรกฎาคมออกมื้อนี้เนาะ ออก 70 กับ 725 ออกหลักร้อยข้างล่าง ออกหลักสิบเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า 70 ล้านว่าซั่นพี่น้อง ยายไพรสีก็ลืมเบิ่ง 70 ล้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ จากสายวิ่งแรงดีมีพลังเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า ตัวเดียวรางวัลว่าซั่นจ้า เพิ่นให้ 0 มาจากแนวทางพจน์ปัตยาเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสองตัวล่างมีมาให้เห็นรัฐบาลไทยว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาเข้า 70 ตรงๆ เลยเนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ 29 บ่เข้าเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นให้ 70 ตรงๆ เลยเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของคนบ้านนอกว่าซั่น เปลี่ยนจากแอดหนุ่มเชียงใหม่มาเป็นคนบ้านนอกเนาะพี่แล้ว เพิ่นบอกว่า 16 กรกฎาคมว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดนี้ 5 ยังอยู่นะว่าซั่น เพิ่นว่าเข้า 5 หลักหน่วยบนเนาะจ้าพี่น้องค่ะ ติดตามไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพรสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง พี่น้องที่อยู่บ้านเฮาและอยู่ต่างแดนเนาะจ้าเนาะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง รักษาสุขภาพสุขคน อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เฮงๆ รวยๆ มีโชค มีลาภ มีการมีงานตลอดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางมาให้ยายไพรสี มาแบ่งปันข้อมูลให้แนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้าเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า